ในลำดับต่อไป เป็นเวลาฟังธรรมและปฏิบัติธรรม คือสมาธิภาวนา การทำสมาธิคือทำจิตให้สงบ เป็นความดีอย่างสูงสุดทางจิต เพราะจิตที่สงบแล้ว ย่อมเกิดปัญญา รู้ตามความเป็นจริง ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเพราะจิตไม่สงบ เมื่อจิตสงบความวุ่นวายต่างๆก็หายไป ความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆเกิดขึ้นเพราะจิตไม่สงบ เมื่อจิตสงบแล้วความทุกข์ความเดือดร้อนเหล่านั้นก็หายไป จิตที่ไม่สงบ ไม่สามารถที่จะเห็นอรรถเห็นธรรมได้ ไม่เป็นทางที่จะให้เกิดปัญญา ส่วนจิตที่สงบแล้ว เป็นเหตุให้เห็นอรรถเห็นธรรม เป็นทางที่จะให้เกิดปัญญา น้ำขุ่น เหมือนจิตไม่สงบ เราก็จะมองลึกลงไปในน้ำไม่ได้ น้ำใสเหมือนจิตที่สงบแล้ว เราก็สามารถมองลึกลงไปในน้ำได้ ฉันใดก็ฉันนั้น เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ทรงแสดง คำสอนเรื่องการทำใจให้สงบ และคำชักชวน เพื่อทำใจให้สงบ ไว้หลายแห่งไว้มากมาย โดยใจความจิตที่สงบแล้วย่อมเห็นอรรถเห็นธรรม เป็นกำลังส่งให้จิต เข้าสู่ปัญญา อันจะเป็นบ่อเกิด ของการดับกิเลสกองทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง แต่ให้พึงเข้าใจว่าจิตที่สงบเป็นสมาธินั้น ยังไม่ถึงขั้นโลกุตตรธรรม ยังมีเจริญได้เสื่อมได้ ดังนั้นคราวใดจิตที่สงบแล้วหรือคล่องแคล่วจากที่เกิดความสงบแล้ว พึงใช้ปัญญา พิจารณา การใช้ปัญญาพิจารณานั้น ก็คิดพิจารณาในร่างกายคือตัวเราได้แก่สังขารของเรา แต่การพิจารณาร่างกายคือสังขารของเรานั้นถ้าจิตของเราไม่เป็นสมาธิ เราก็จับจุดหรือตั้งจิตเพื่อจะพิจารณานั้นไปไม่ตลอด คือนึกไปได้เดี๋ยวเดียวจิตก็ทะเลถลายไปทางอื่นอีก เคลื่อนที่ไปจากจุดที่พิจารณานั้น ต่อเมื่อจิตตั้งมั่นคือจิตเป็นสมาธิ แล้วใช้ปัญญาพิจารณาอันใด จะจับจดพิจารณาอยู่ตรงนั้น จนละเอียดละออรู้ตามความเป็นจริง เหมือนกับผู้ที่ กำลังพิจารณาสิ่งหนึ่งสิ่งใด ถ้ามุ่งอยู่สิ่งนั้นก็จะรู้ความละเอียดถี่ถ้วน ถ้าหากว่าจับจด เดี๋ยวอย่างนู้นบ้างอย่างนี้บ้าง ก็ไม่สามารถจะรู้ความละเอียดถี่ถ้วนได้ เพราะ เราขาดปัญญาขาดความรู้ความละเอียดถี่ถ้วน จึงไม่สามารถที่จะเห็นไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ถึงแม้จะรู้จักคำสอนได้ยินคำสอนที่สอนว่า สัพเบสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สัพเบสังขาราดุขาสังขารทั้งหลายทวงเป็นทุกข์สัพเบธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ถึงรู้อยู่ได้ฟังอยู่ แต่จิตของเรา ก็ยังไม่สามารถจะพ้นจากอาสวะกิเลสหรือดับทุกข์ได้ ก็เพราะ ยังไม่สามารถที่มีพลังจิต ให้คู่กับปัญญา จิตของเรายังอยู่ในสภาวะแห่งความรุ่มรุ่มดอนดอนถึงแม้ปฏิบัติแล้วก็ตาม คือในบางทีก็มีสมาธิดีแต่ขาดปัญญา ในบางครั้งมีปัญญาแต่ขาดสมาธิ การใช้ปัญญาพิจารณา จึงไฟเฝ ไม่เที่ยงตรง เพราะขาดความตั้งมั่น การที่จะ ทำจิตใจให้ถึงซึ่งความบริสุทธิ์ดีได้ต้องสมาธิและปัญญา มีพลังเท่ากัน และอาศัยซึ่งกันและกัน ด้วยความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เหมือนมีดเล่มหนึ่ง ทางคมก็ต้องคมด้วย ทางสันก็ต้องหนาต้องแข็งต้องแกร่ง เวลาใช้งานอะไร จะไม่บิดไม่งอ เพราะอาศัย ความแข็งของมีด แต่จะทำอะไรให้ขาดลงไปดังปรารถนาก็ต้องอาศัยความคมของมีด ความแข็งของมีดเหมือนสมาธิ ความคมของมีดเหมือนปัญญา ต้องให้ได้คู่กันไป แต่จิตของบุคคลเรา ในการฝึกสมาธินั้น สมาธิยังเป็นโลกิยะ เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมได้ บางทีเกิดขึ้นแล้วอย่างสบายใจ จิตโปร่งใสผ่องแผ้ว เหมือนไม่มีกิเลส บางทีผู้ได้บรรลุได้เห็นก็พาดีอกดีใจ แต่แล้วก็เสื่อมหายไป อยากจะทำขึ้นอีกก็ทำขึ้นไม่ได้ เพราะจิตอยากเห็นอยากรู้ ความอยากเห็นอยากรู้ ในสมาธิเป็นกิเลสชั้นละเอียด จิตยังไม่เป็นกลาง รู้แล้วหายไปจึงทำให้เกิดขึ้นไม่ได้ และสมาธิที่เกิดขึ้นในการภาวนาต่างๆ จะเป็นพุทโธก็ดีอื่นก็ดี เกิดขึ้นได้ในหลายลักษณะ ในบางครั้งเกิดขึ้นด้วยการเพ่ง ในบางครั้งเกิดขึ้นด้วยกำลังภาวนานึกถึง ในบางครั้งเกิดขึ้นในการพิจารณา รู้เห็นในการพิจารณาก็มี รู้เห็นในขณะเพ่งก็มี แต่ก็รวมใจรวมลงอยู่ที่ใจ คือให้ใจปลอดโปร่งผ่องแผ้ว ความปลอดโปร่งผ่องแผ้วของจิตนั้น พึงฝึกฝนอบรมให้มากๆ ให้บ่อยๆ จนเกิดความเชี่ยวชาญเกิดความชำนาญในความสงบนั้น คือนึกถึงครั้งใดที่จะให้จิตสงบก็สามารถเข้าสู่ความสงบได้ ถ้าจิตเกิดความคล่องแคล่วแล้วใช้ปัญญาอันนี้จะมีหลักที่ดี จะทำให้จิตตั้งมั่นตลอด เมื่อจิตตั้งมั่นตลอดเวลาใช้ปัญญาก็ปัญญาก็จะเดินสายตรงตลอด ไม่ไฟเฟไปทางอื่น ความที่พิจารณา รู้จากเบื้องต้น และสว่างขึ้นสว่างขึ้นคือรู้กระจ่างขึ้นกระจ่างขึ้นมากขึ้น ตามลำดับ สามารถที่จะทำได้ แต่ถ้าหากว่าจิตไม่ตั้งมั่น พิจารณาเดี๋ยวเดียวจิตก็ไฟเฟไปทางอื่น การฝึกสมาธิจึงควรฝึกให้มากๆ ฝึกให้เกิดความชำนาญ สมาธิที่ทำกัน ส่วนใหญ่ก็จะภาวนาพุทโธ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก ที่เรียกว่านึกว่าพุทโธพุทโธหรือหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ เป็นหลักที่ทำกันโดยทั่วไป ที่ให้นึกว่าพุทโธและกำหนดรู้ในการหายใจเข้าหายใจออกก็เพื่อให้มีสติ เป็นการฝึกสติให้เข้มแข็ง เป็นการฝึกสติให้มีอำนาจ เพราะสติที่เข้มแข็งมีอำนาจนั้นสามารถคุมจิตได้ จิตคือผู้รู้ผู้นึกผู้คิด ถ้ามีสภาพเพียงนึกเพียงคิด แต่ไม่มีสติ จิตก็คิดเรื่อยไป เผลอเรื่อยไป ลืมเรื่อยไป ล่อนเล่เรื่อยไป เหมือนคนยังเป็นอยู่แต่เป็นบ้า เขาจะพูดเขาจะทำอะไรก็ทำเรื่อยไป ตามอำนาจของจิตที่คิด แต่ไม่มีสติรู้ว่า สิ่งที่ทำคำที่พูดนั้น ผิดถูกดีไม่ดีประการใดหรือน่าอายไม่น่าอายประการใด เขาไม่รู้เพราะขาดสติ ดังนั้นสติเท่านั้นจึงเป็นธรรมะที่คุมจิตคุมใจ การฝึกสมาธิก็คือฝึกจิตคือฝึกสติ ให้มีความมั่นคง ให้มีความแข็งแรง สามารถคุมใจได้ ที่ท่านสอนให้จิตนึกว่าพุทธเมื่อเวลาหายใจเข้า แล้วนึกว่าโธเมื่อเวลาหายใจออกก็คืออย่าให้สติเผลอไปทางอื่น ให้สติเป็นผู้รู้อยู่ รู้อยู่กับที่ใจนึกนั้น เพราะใจเป็นผู้นึกผู้คิด เมื่อใจนึกว่าพุทธ ก็มีสติรู้ ใจนึกว่าโธก็มีสติรู้ ถ้าคุมได้อย่างนี้ ทำให้เกิดความตั้งมั่น ไม่ไหวเขวไปทางอื่น จิตก็สงบได้ สมาธิมีสิทธิที่จะทำให้เกิดได้ทุกๆคน เป็นแต่เพียงว่าใครมีสติปัญญา ที่จะควบคุมสติของตนให้อยู่กับจิต ได้มากได้นานเท่าไหร่ ความก็ความสงบก็จะเกิดขึ้น โดยมากทั่วไป จะนึกพุทโธพุทโธได้เพียงหน่อยเดียว แล้วก็เผลอลืมไปนึกเรื่องอื่น ยิ่งมีอะไรว้าวุ่นใจ ปล่อยวางจิตใจไว้เดี๋ยวเดียว ทำได้เดี๋ยวเดียวแล้วก็ อารมณ์ต่างๆเหล่านั้นก็เข้ามาอีก เหมือนโยนหิน <coughs> โยนก้อนดินลงในหนองที่มีจอกและแหน เมื่อเวลาโยนไปน้ำกระเพื่อมจอกและแหนก็ห่างไป พอน้ำหยุดกระเพื่อมจอกแหนก็เข้ามาปิดน้ำอีก จิตก็เหมือนกันเวลาตั้งใจ ภาวนาพุทโธพุทโธนึกว่าเราไม่นึกอะไร อารมณ์ต่างๆก็หมดไปเหลือแต่พุทโธพุทโธ แต่ยังไม่สงบเพราะยังไม่คล่องจิตยังไม่เป็นกลาง พุทโธด้วยความข่มไว้ พุทโธที่จิตนึกยังไม่เป็นธรรมชาติ ถ้าพุทโธที่จิตนึกนั้นเป็นธรรมชาติ คือสติบริบูรณ์กับจิต เมื่อเป็นธรรมชาติจึงจะสงบ ถ้าข่มไว้ด้วยสติ ด้วยความรู้สึก ถึงแม้ไม่นึกคิดอย่างอื่นก็ยังไม่สงบ เมื่อเวลาภาวนาไปพุทโธพุทโธ เหตุที่จะไม่สงบนั้นก็มีหลายอย่างโดยใจความก็มีห้าอย่าง เรียกว่านิวรณ์ แต่เห็นง่ายๆก็คือ เมื่อมุ่งภาวนาไปเดี๋ยวเกิดความง่วง จิตก็เฝ ลืมไป สติคุมไม่ทัน เป็นไปตามอารมณ์แห่งความง่วง หรือภาวนาพุทโธพุทโธไป เกิดปวดเมื่อย จิตก็มาจับอยู่ที่เจ็บที่ปวดที่เมื่อย สติที่คุมจิตก็เผลอไปลืมไป และเมื่อเมื่อยมากเข้าเจ็บปวดมากเข้า ก็เกิดมีความรู้สึก ที่จะเลิกการปฏิบัติ ตรงนี้จึงต้องอาศัยความเพียรเข้าช่วย ซึ่งเรียกว่าเรียกว่าวิริยะ และความเพียรอย่างเดียวก็ยังไม่เพียงพอยังต้องอาศัยขันติ หรือที่เรียกว่าตบะความอดทน เข้าประกอบด้วย ความเพียรความอดทนเข้าประกอบเสริมสติ ให้มีกำลังมากขึ้น เพื่อคุมจิตให้อยู่คุมจิตให้ได้ เพราะฉะนั้นใครจะภาวนาบทใดก็ตามถ้ามีสติคุมจิตได้ก็สงบ มีความเพียรไม่ท้อถอยต่อการปฏิบัติก็พบความสงบง่าย มีความอดทน ไม่ย่อท้อต่อความทุกข์ที่เกิดขึ้น ก็จะพบความสงบง่าย เรียกว่าผู้มีความเพียร เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติในสมาธิ จึงต้องมีคุณธรรมคือมีสติ มีความเพียร มีความอดทน และมีปัญญาเขาแก้ไข อารมณ์ที่มาขวางจิต พึงสกัด พึงชำระอารมณ์ที่ไม่ใช่สมาธิไม่ใช่เป็นทางความสงบออกไปเสียให้หมดคือนิวรณ์ แต่หลักการที่พื้นฐานที่สำคัญคือทุกคนไม่ว่าอยู่ในภาวะใด ควรมีศีลที่บริสุทธิ์ ศีลที่บริสุทธิ์แล้วจะเกิดความอิ่มใจ ไม่กังวลไม่มีวิติกรรมโทษ คือความกังวลข้อปฏิบัติทางกายและทางวาจาของศีล เมื่อศีลดีแล้วปลอดโปร่งดีแล้ว มีขันติมีความเพียรมีสติ ทำภาวนาบทใดบทหนึ่งมีพุทโธเป็นต้น ให้จิตเป็นผู้นึกคือให้จิตเป็นผู้ทำงาน แล้วก็มีนายคุมจิตก็คือสติ สติต้องตั้งมั่นต้องแข็งแรง มิฉะนั้นผู้ทำงานคือจิต ก็จะหนีเที่ยวคือพลั้งเผลอ สติจึงเป็นต้องมีเป็นผู้คุม เบื้องต้นคือต้องฝึกสตินี้ให้มากๆให้คุมจิตให้ได้ และเมื่อคุมได้จิตสงบแล้ว ยังต้องทำความชำนาญในความสงบให้คล่องแคล่ว เมื่อจิตสงบคล่องแคล่ว ดีแล้วจึงค่อยพิจารณา ให้เห็นกายนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือแยกออกเป็นห้ากองคือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่ในขั้นสมาธิก็มีบทพิจารณาเช่นเกสาโลมานะขาทันตา พิจารณาสิ่งร่างกายนี้ว่าเป็นธาตุไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา เป็นธาตุสี่คือดินน้ำไฟลม มาประกอบกันขึ้น เป็นของปฏิกูล ไม่ใช่ของสะอาด ย่อมเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ตรวจว่า อายังโคเมกายโยกายของเรานี้ อุทธังปานตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอโทเกสามัทกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตะจะปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานัปปการัสสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาด ในกายนี้ทั้งภายนอกภายในที่ท่านสอนให้พิจารณานี้ ก็เพื่อให้จิตคลายความติด เพราะเมื่อจิตคลายความติดก็จะเป็นกลาง เมื่อจิตเป็นกลางมีสติก็จะสงบนี่มีจุดอย่างนี้ จึงสอนให้พิจารณา เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตรวจตราสภาพจิตของตนด้วยสติปัญญาว่า อะไรมาเป็นเครื่องกังวล มาเป็นเครื่องหม่นหมองทางจิตใจ อะไรชอบไม่ชอบพึงปล่อยพึงวางให้หมด เหลือไว้ความเป็นกลางกลาง เมื่อจิตเป็นกลางนี้แล้วนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์ ให้เกิดปิติปิตินั้นจะเป็นกำลังช่วยความเพียร ช่วยอบรมจิตให้สงบเร็วขึ้น นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเกิดปิติเกิดความยินดีในพระพุทธเจ้าเป็นต้น จิตย่อมจดจ่อ ให้จิตจ่อให้จิตจดจ่อ อยู่กับคำที่นึกหรืออยู่กับลมหายใจเข้าออกแล้วแต่ถนัด แต่อยู่ที่คำที่นึกว่าพุทโธพุทโธก็ได้นึกว่าพุทก็รู้มีสติรู้ เมื่อจิตนึกแล้วมีสติเข้าคุมจิต สภาพความเป็นจริงภาวนาเป็นอย่างนี้ ใครฝึกได้มาก ฝึกได้ไม่ให้พลั้งเผลอ มีความเพียรมีความอดทน ก็จะพบความสงบง่าย ได้ง่ายได้เร็วขึ้น ความเพียรความอดทน จะเป็นเครื่องข้ามกันเครื่องเครื่องข้ามพ้น อุปสรรค มีง่วงเหงาหาวนอนมีปวดเมื่อยเป็นต้น แต่อย่างไรก็ดี การปฏิบัตินั้นพึงสั่งสมไว้ให้มากๆทุกๆวันพึงภาวนาไว้ และ พยายามฝึกหัดภาวนาหลายๆอริยาบถนั่งบ้างยืนบ้างเดินบ้าง แม้จะนอนก็ภาวนาจนหลับไปก็ไม่เป็นไร ตื่นขึ้นมาก็มีสติ นึกถึงคำภาวนาก่อน เมื่ออบรมจิตของเราให้มีสติคุมอยู่อย่างนี้ ความสงบจะเกิดขึ้นง่าย ดังนั้นเมื่อนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จนอิ่มใจแล้ว ต่อนนี้ไปมีสติ คุมจิต ลองดูจิตของเรา จิตของเราอยู่ตรงไหน เราตั้งสติ ตั้งจิตให้สงบ แล้วนึกว่าพุทโธ ตรงไหนเป็นผู้นึก เอาสติไปคุมไว้ตรงนั้น หรือกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก เอาสติไปคุมไว้ที่ลมหายใจเข้าออกอันนี้แล้วแต่ถนัด อย่างใดอย่างหนึ่ง ฝึกให้มากๆฝึกให้บ่อยๆ ทำให้มากๆเข้า สมาธิคือความตั้งใจมั่นที่พระศาสดาสอนไว้ จะเกิดขึ้นกับจิตของเรา เมื่อเกิดแล้วจะรู้เห็นตามความเป็นจริง ว่าสมาธิเป็นอย่างนี้ คำว่าสมาธิเกิดขึ้นแล้วสงบสงบอย่างนี้ สมาธิเกิดขึ้นแล้วมีอารมณ์อันเดียวอารมณ์อันเดียวอย่างนี้ และให้ความร่มเย็นเป็นสุขโปร่งใสผ่องแผ้วอย่างนี้ จะรู้ได้ด้วยตนเอง ดังบทพระธรรมว่าปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหิ บุคคลใดมีความเพียรมีความสามารถมีสติ คุมจิตให้เกิดความสงบจนเห็นความสงบ นั่นคือวิญญูชนที่จะพึงรู้เฉพาะตน ดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจปฏิบัติภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ เพื่ออบรมจิตของตนให้เป็นสมาธิภาวนาตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป